วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ในการนี้ทรงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสมโภชพระอนุสาวรีย์ซึ่งมหาวิทยาลัยมีการทำฐานสำหรับประดิษฐานพระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ใหม่และผินพระพักตร์พระรูปไปทางทิศตะวันออกหรือด้านถนนสามเสนรวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และลานพระอนุสาวรีย์และโดยรอบเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะและเป็นพื้นที่พักผ่อน จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมดีฮอลล์ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรจำนวนสิบไตรถวายแด่พระสงฆ์ด้วยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สิบสี่ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาตลับมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์โดยทรงเป็นต้นราชสกุลรพีพัฒน์และทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมทรงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิรูปการศาลในด้านต่างๆทรงเป็นผู้วางรากฐานด้านกฎหมายในประเทศไทยจนได้รับพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งกฎหมายไทยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์สิ้นพระชนม์ณกรุงปารีสเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สิริพัชนษา สี่สิบห้า ปีโอกาสนี้ประทานรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลจากการแข่งขันการประกวดตราสัญลักษณ์การจัดงานเฉลิมฉลองวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติและประทานรางวัลผู้ได้รับรางวัลการแข่งขันประกวดสื่อเทิดพระเกียรติในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศร์เดิมเป็นพื้นที่ตั้งของวังรพีพัฒน์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของหอประชุมดีฮอลล์อาคารคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมอาคารกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์โรงฝึกสาขาวิชาอุตสาหการและอาคารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ